คือการจัดแสง channel ของเรานี่ใช้ไม่ได้เลย <laughs> หน้าพี่เข้มโทรมเกินกว่าความเป็นจริงมากนะ ยินดีต้อนรับนะครับที่นี่คืออู่ซ่อมความรักที่เราจะรักษาความ รักให้กับเพื่อนๆใครมีความรักพังๆเอามาเข้าอู่นะครับผมพี่เข้มนี่ก็คือช่างเข้มเนี่ยก็จะรับหน้าที่นะครับ ซ่อมนะความรักเอามาเคลม topic ของเราวันนี้นะครับวิธี การรักษาความสัมพันธ์ในยุคดิจิทัล <laughs> ในยุคดิจิทัลของเราทุกวันนี้เนี่ยคือเราสื่อนะเรามีสื่อโซเชียลใช่ไหมเราใช้โซเชียลเราใช้แอปต่างๆนะครับในการสื่อสารกับคนรอบข้าง ข้อดีอ่ะมันมีข้อดีแต่ว่ามันก็มีข้อเสียด้วยคือมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้มันในด้านไหน นะครับ ทุกวันนี้คนเราเชื่อมต่อกันง่ายขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นแชทจะเป็นแอปเพื่อนๆใช้อะไรบ้างนะแอปฟ้า แอปแดงเอาไว้ดูคลิป แอปส้มเอาไว้ช้อปปิ้ง แล้วก็มีแอปอะไรแอปม่วงแอปม่วงก็ไว้ช้อปปิ้งเหมือนกันใช่ไหมคือพี่แค่ว่าคิดออกแต่แอปช้อปปิ้งนะ <laughs> คนติดช็อป ก็คือเข้าไปดูทุกวันเลยในแอปช้อปปิ้งออนไลน์ไม่ค่อยแชทกับใคร อ๋อมีแอปเขียวไงที่เอาไว้ ส่งข้อความ ตึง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 กันอ่ะตึงกันทั้งวันนะครับ เราจะมาคุยกันว่ามีวิธีไหนบ้างที่เราจะรักษาความสัมพันธ์ให้แข็งแรงกับ เขาเรียกว่ากับให้มันทันกับยุคนี้นะ พี่เข้มก็ได้ list หัวข้อมานะเป็นปัญหากว้างๆวันนี้กว้างๆจริงๆปัญหาเราไม่ได้เจาะเอากว้างๆแบบทุกคนทุกแนวนะ การสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญนะข้อแรกเลยแม้ว่าการส่งข้อความเนี่ยมันจะง่ายแต่ว่าบางครั้งเนี่ยการส่งข้อความอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้เพื่อนๆเคยไหม อย่าว่าแต่ส่งข้อความเลยจริงๆเวลาคุยกันต่อหน้า เรามีความสัมพันธ์เนี่ยเราคุยกับ คนคนหนึ่งต่อหน้าขอหอมหน่อยอย่างเงี้ย ถ้าอยู่ในครัวโอเคเอาหอมไปนะหั่นหอมอยู่ ถ้าเราอยู่ใน เขาเรียกว่า ในที่นอนอย่างเงี้ยบนเตียงขอหอมหน่อยมันอาจจะเป็นอีกความหมายนึงนะ ไอ้เรื่องของการพิมพ์เองก็เหมือนกันบางครั้งเนี่ยเวลาพิมพ์มันเหมือนเรา บางคนอาจจะมองโลกในแง่ร้าย หรือบางคนอาจจะ เป็นคนเฟี้ยสอยู่แล้วเวลาพิมพ์อะไรไปนิดนึงอ่ะอีกฝ่ายหนึ่งก็จะแปลความหมายไปไกล คิดว่าเราไปว่าไปอะไรเขา แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ เนี่ยมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ดังนั้นการสื่อสาร ที่สำคัญคือเราต้องสื่อสารอย่างเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็มีความรัดกุมใช่ไหม อย่าปล่อยให้การพูดคุยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ลึกซึ้ง ไอเรื่องของการสื่อสารนี่ก็เหมือนกันสมมุติว่าคุณมีแฟน อยู่แล้ว แล้วคุณคิดว่าเอ้ย ได้แฟนมาแล้วได้ใบ ทะเบียนสมรสมาแล้ว คุณคิดว่ามันพอเพียงแล้วแบบความรักอะแต่ว่ามันขาดการสื่อสารน่ะ บางครั้ง มันห่างได้นะครับอย่างเช่นคำถามแบบ มันมีเพลงคำถามโง่ๆนะ อยู่ไหนทำอะไรกินข้าวยังคำถามแบบเนี้ยแล้วก็ราตรีสวัสดิ์สมมุติว่าถ้าเราคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วเรา คุยกันอยู่แค่เนี้ย4ประโยคอยู่ไหนทำอะไรกินข้าวยัง อยู่กับใคร มันก็จะขาดความลึกซึ้งนะครับคนเราเนี่ยเวลารักกันอ่ะบางครั้งอ่ะมันจะต้องมีเขาเรียกว่า ใจเชื่อมใจ มันจะต้องมีใจเชื่อมใจมันจะต้องมีเรื่องราวที่พูดคุยกันแล้วมันรู้เรื่องแล้วมันไปทางเดียวกัน อย่างน้อยอ่ะถ้าเราไม่ได้สนใจในเรื่องเดียวกันอ่ะเราต้องมีทักษะในการ ล้วงเอา ความคิดล้วงเอาคำพูดล้วงเอา passion ของเขาที่เขามีต่อเรื่องราวที่เขาทำอ่ะ ขึ้นมาให้ได้อย่างเช่นเรามีแฟนแล้วแฟนเราชอบตีกอล์ฟใช่ไหม พี่เข้มก็นึกอะไรไม่ออกตีกอล์ฟแล้วกันมันเป็นดูหรูดีนะ เขาพูดเรื่องไม้เฮ้ยไม้แต่ละชิ้นนี่มันต่างกันยังไงเหรอเธอลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ น่าสนใจเห็นเธอตีมานานแล้ว เราก็จะกระตุ้นให้เขาพูดในสิ่งที่เขารู้แล้วคนเราอ่ะเวลาที่เขาพูดสิ่งที่เขารู้อ่ะเขารู้สึกพาวรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองอันนี้เป็นเคล็ดลับเลย พอเขารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองนะครับนี่คือเคล็ดลับที่ว่า ถ้าเราทำให้ใครรู้สึกดีต่อตัวเองคนคนนั้นจะรู้สึกดีต่อเราด้วย เข้าใจความหมายไหม อันนี้เอาไปใช้กระทั่งตอนจีบ บางคนแบบมีแฟนแล้วฉันมีใบทะเบียนแล้วฉันไม่ต้องจีบเขาแล้ว จบเลยนะเพราะความสัมพันธ์ความผูกพันเนี่ยมันเป็นอารมณ์อารมณ์หนึ่งความรักอ่ะมันเป็นอารมณ์อารมณ์หนึ่งมันขึ้นได้แล้วมันก็ลดได้ ระวังให้ดีนะฉันคิดว่าฉันเป็นแฟนแล้วฉันถามแค่เนี้ยอยู่ไหนอยู่กับใครทำอะไรกินข้าวยัง คำถามงง ชวนคุยนะ ตรงนี้มันจะง่ายโดยเฉพาะสำหรับคนที่มี hobby อ่ะ งานอดิเรกแบบเดียวกันอ่ะ เพราะงานอดิเรกมันทำแล้วไม่เครียดถ้าคุยเรื่องงานบางทีมันเครียด เรื่องงานอดิเรกอย่างเงี้ย มันก็จะง่ายนะครับดังนั้น เวลาที่เราสร้างความสัมพันธ์เนี่ยอันนี้ตั้งแต่ตอนแรกเริ่มเลย พยายามเลือกคนที่มี นะภาษาพูดเขาเรียกอะไรศีลเสมอกันใช่ไหม ภาษาหลายคนเรียกไลฟ์สไตล์นะไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกันอย่างนี้สักหน่อย ลองเลือกดูลองคิดดูว่าพี่เข้มพูดจริงหรือเปล่านะหรือว่าเพื่อนๆสามารถรักษาความสัมพันธ์ได้โดยที่ เราไม่รู้โลกของเขาเลยไม่รู้จักเขาเลยไม่รู้เลยว่ากิจกรรมเขาทำยังไงใครสามารถทำได้คอมเมนต์บอกพี่เข้มด้วยพี่เข้มจะได้แบบเอาวิชาไปปรับใช้นะครับ ต่อมานะครับก็คือไอ้เรื่องของแบบการพูดคุยกันเนี่ย บางทีการสร้างสายสัมพันธ์เนี่ย นอกจากแชทแล้วเนี่ย การโทรเสียง หรือว่าการวิดีโอคอลเนี่ยก็มันจะทำให้การเชื่อมโยงได้ดีกว่า มันจะได้เห็นภาษากายของกันและกัน บางทีภาษากายเนี่ยมันก็ทำให้เราผูกพันได้นะครับ แล้วมันก็สื่อความหมายได้มากกว่าตัวอักษรด้วยนะบางที ลองเอาไปปรับใช้ดูตรงนี้นะครับ ข้อที่1นะ กุญแจสำคัญคือการสื่อสารนะสื่อสารให้มีประสิทธิภาพที่สุดนะ ใครขาดการสื่อสารเนี่ย สักพักหนึ่ง ความรักมันอาจจะกระท่อนกระแท่นได้ยกเว้นแต่ว่าคนสองคนมัน ไม่ชอบการสื่อสารจริงๆนะครับ และต่อไปนะครับเรื่องที่2การสร้างความสมดุลระหว่างออนไลน์กับออฟไลน์อันนี้ สำคัญสำหรับคนที่อยู่ด้วยกันแล้ว สำหรับคนที่แบบ เป็นรักทางไกลโอเคเราอาจจะยังต้องติดต่อกันออนไลน์อยู่แต่วันนึงเราอาจจะต้องอยู่ด้วยกันถูกไหมสร้างครอบครัวกันอยู่ด้วยกันนะคนรักกันบางทีมันก็ต้องอยู่ใกล้ๆกัน นะครับการสื่อสารในยุคดิจิทัล <laughs> นะดิจิทัลในวันนี้นะ เราให้ความสำคัญกับ โลกของความเป็นจริง บางครั้งน้อยเกินไปบางคนก็ติดแชทบางคนติดไถ บางคนติดแอปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเราเองอาจจะต้องให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวด้วยกับเพื่อนด้วยนะไม่ใช่แบบอุ้ยติดอยู่กับแฟนคนเดียว <laughs> ผูกขีดอยู่กับแฟนไม่ไปไหนบางทีเราต้องมีวันที่เรา ห่างแฟนบ้างตามความเหมาะสมห่างในที่นี้ไม่ได้แปลว่า3 เดือนฉันไม่คุยกับเธอเลย3 เดือนอันนี้คือ เราทิ้งเขาไปแล้วนะ ห่างในที่นี้คือห่างบ้าง วันนึง วันนี้ไปเที่ยวกับเพื่อน นะเพื่อนแบบ เพื่อนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย วันที่มีแต่สาวๆไปปาร์ตี้กันวันที่มีแต่หนุ่มๆไปปาร์ตี้กันอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีวันที่มันใช้เวลาส่วนตัวบ้าง ความสมดุลนะมันก็ต้องมีนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องที่ว่า เราอยู่ด้วยกันนะครับใช้เวลาด้วยกัน ก็อย่าลืมให้ความสำคัญกับคนตรงหน้านะไม่ใช่อยู่กับคนตรงหน้าแต่มือแบบไถแต่จออันนี้ก็ไม่ไหว นะครับ มันจะทำให้แบบ เขาเรียกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะ เหมือน โดนลดความรักก็ได้ แล้วอย่างเงี้ยเราจะไปโทษเขาแบบ 100% ไปโทษว่าอุ๊ยฉันอุตส่าห์ทำดีแล้วนะแต่เธอสิไม่สนใจเลยมันก็แบบมันก็อยู่ที่ตัวเราหน่อยนึงอะนะ เพราะงั้นอย่าลืมแชร์เวลามาให้ คนข้างๆด้วยนะครับ ข้อที่3นะครับก็คือการรักษาความเป็นส่วนตัว แล้วก็ขอบเขตในสื่อสังคมเรื่องบางเรื่องบางทีเวลาในยุคดิจิตอลของเราในวันนี้เนี่ย เราพิมพ์ทุกเรื่อง ลงไปเนี่ยถามว่าดีไหมก็ ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นพลังลบ มันทำให้คนรอบข้างรู้สึกลบหรือรู้สึกบวกกับเราได้ด้วยเช่นกันนะครับคือบางคนเนี่ย positive เกินไปก็กลายเป็น toxic Toxic positivity คือการคิดบวกแบบ toxic ไปเลยอย่างเงี้ยก็มีนะครับ เอาแต่พอประมาณละกันพอพี่เข้มก็ ไม่ไปห้ามเพราะตัวเองก็คือยังมีแบบ เหน็บคนในออนไลน์อยู่ <laughs> ยังมีแบบเกลียดคนอยู่เอาสักหน่อยหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยนะยังเป็นปุถุชนธรรมดาไม่ใช่พระอิฐพระปูนและก็ไม่อยากเป็นพระอิฐพระปูนด้วยเพราะให้ความสำคัญกับอารมณ์ ให้ความสำคัญกับการโอบกอดอารมณ์ของตัวเองนะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าแบบ10โพสต์เนี่ยโอ้โหแบบพลังลบไปแล้ว10โพสต์ มันก็อาจจะทำให้เราขาดเสน่ห์ได้เหมือนกันนะ แล้วพอเวลาเราขาดเสน่ห์เนี่ย เราก็จะขาดความมั่นใจในตัวเองเราก็จะกลัวว่าคนรอบข้างทิ้งเรา เราก็จะไปหงอไปตามใจคนรอบข้างจนเกินไปครับพี่เข้มก็เคยเป็นนะ แต่พอเรารู้คุณค่าของตัวเองปุ๊บเนี่ย เราจะมีเส้นทางของตัวเองอะคือเราจะไม่ได้ไปแคร์เขาเราก็ไม่ต้องไป เฟียสใส่เขาด้วยนะเราก็จะมีความเมตตาโอเคเธอไปก็ได้ แต่เรามั่นใจว่าเราก็เป็นของดีแล้วก็มีสิ่งดีๆจะเข้ามาอย่างเงี้ยอย่างน้อยทำให้เต็มที่ในเรื่องนี้ก่อนนะครับก็คือ ความเป็นส่วนตัว พอเรื่องบางเรื่องเราไม่ต้องแชร์ มันมีอยู่ยุคนึงเขาห้ามแชร์เรื่องลูกลงไปในสื่อโซเชียลด้วยซ้ำนะแต่บางทีมันก็แชร์ได้บ้างเนาะ อ๋อแล้วก็อีกอันนึงที่พี่เข้มไม่ค่อยเห็นด้วย ไม่รู้จะโดนเพื่อนๆด่าหรือเปล่า แต่คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นอาชีพแบบสายครูอย่างเงี้ยเป็นครูอย่างเงี้ย พยายามอย่าถ่าย รูปเด็กที่แบบเขา ไม่ได้อนุญาตหรือเด็กที่ยังไม่มี consent อะไรอย่างเงี้ยแบบเด็กอนุบาลอย่างเงี้ยบางทีผู้ปกครองเขาก็ไม่ค่อยชอบนะพอมีผู้ปกครองมาปรึกษาพี่เข้มเรื่องนี้เยอะเหมือนกัน เราเดินทางมาถึงข้อที่4กันแล้วนะครับคือการจัดการกับความหึงหวง ในโลกดิจิตอล เฮ้ยมันมีเรื่องของความหึงหวงเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายมากเลยโดยเฉพาะสมมุติว่าถ้าเราเป็นผู้หญิงเนาะ แล้วผู้ชายของเราเนี่ยแบบไปกดอ่ะสาวแบบอะไร สาวนวลนางอะไรเพจนวลนางมีไหมยุคนี้ไม่มีเนาะ ไปกดไลค์กดอะไรตามเพจตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า เราหึงอ่ะเรารับมือความหึงไม่ได้ ถามว่าเราควรคุยไหมเราควรคุยบ้าง แต่ อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาจะ มี action ยังไงมันก็เป็นอีกเรื่องนึงเหมือนกันนะ เพราะบางคนเขาไม่ได้คิดอะไรแต่เขาก็ไปกดไลค์ แต่บางคนเขาเตรียมคิด คือผู้ชายเนี่ยมันมีสัญชาตญาณของนักล่าอยู่ จริงๆผู้หญิงก็มีนะ <laughs> ยุคนี้ผู้หญิงก็เป็นสายล่าก็มีนะพี่เข้มก็เห็นตามเพจนะมีผู้หญิงไป คอมเมนต์น่ะ แบบผู้ชายเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผู้หญิงไปคอมเมนต์แล้วก็ ยุคนี้ กล้าแสดงออกกันดีอ่ะ คือมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคือกล้าเตาะกล้าหยอดนะ มันกระชุ่มกระชวยเนาะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราเกิดทำแบบนั้นหรือว่าแฟนเราเป็นคนทำแบบนั้นนะแล้วเราหึงขึ้นมาเนี่ย บางทีการเปิดอก นะการเปิดอก คุยกัน ก็สามารถทำได้แต่ถ้าเลือกได้เลือกไม่หึงก็ดีนะ เลือก <coughs> ปรับมุมมอง ว่า ผู้ชายเราชอบสไตล์นี้ คอสเพย์พยาบาลอะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งเราเองก็อาจจะแบบรู้เขาเรียกว่า โดยเฉพาะถ้าเราไปรู้หนังโป๊เนี่ยยิ่งดีนะเฮ้ยนี่อย่าหาว่าพี่เข้มทะลึ่งถ้าเรารู้หนังโป๊เนี่ยว่าผู้ชายชอบสไตล์ไหนเนี่ยเขาเรียกว่า sexual fantasy ถ้าเรามี sexual fantasy แบบเดียวกันแล้วมันตรงกันอะ มันจะทำให้ผู้ชายจำไม่ลืมเลย นะชายเป็นหญิงหญิงไม่ชายเอาไปกลับได้นะแต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณจะใช้เรื่อง sexual fantasy อ่ะคุณจำเป็นจะต้อง ผูกสายสัมพันธ์มาแล้วในระดับหนึ่งนะคือไม่ใช่เจอหน้าวันแรกๆก็ เรื่องอย่างว่า ไปใส่เขาเลยอย่างเงี้ยเขาก็จะระแวงว่าเอ๊ะทำไมเราง่ายหรือเปล่าเนี่ยคือการวางตัวที่ เร็วเกินไปอันนี้คือเร็วเกินไปนะ แล้วอีกประเด็นหนึ่งคือความหึงหวง ในโลกดิจิทัลมันมีเกมที่เป็นสังคมจำลองชื่อว่า FiveM เพื่อนๆรู้จักไหม FiveM เนี่ยมันเป็นเกมของ Rockstar ป่ะ ชื่อเกมอะไรวะ เกมอาชญากรรมอ่ะพี่เข้มจำชื่อมันไม่ได้เดี๋ยว จริงๆตัวเองก็เป็นเกมเมอร์นะ ใครจำชื่อได้คอมเมนต์บอกพี่เข้มด้วยแต่มันมี FiveM นะครับแล้วมันเป็นโลกจำลองอ่ะ แล้วคนของเราเนี่ย แฟนของเราเนี่ยไปจีบชาวบ้าน แล้วก็ไปนัดเจอกันไปอะไรกันนอกรอบนะครับมันมีอย่างนี้ด้วยนะ มันเป็นโลกเสมือนจริงอะเนาะแล้ว ในนั้นน่ะมันเป็นตัวละครสมมุติแล้วไอ้ตัวสมมุติกับตัวสมมุติอ่ะมันไปเจอกัน แล้วพอมันไปเจอกันเสร็จปุ๊บ มันอิน มันก็เลยเป็นการนอกใจ อันเนี้ยสมมุติว่าแฟนเราเหมือนกันอะวันหนึ่งเขาไปแสดงบทบาทสมมุติ แล้วเขาแสดงอย่างอินเลย แล้วเรารับไม่ได้อะบางทีเราไปคุยกับเขาเนี่ยเขาหันมาต่อว่าเราด้วยนะว่าเราอะ คิดมากเราแยกแยะไม่ออกอันไหนเกมอันไหนเรื่องจริง เฮ้ยใครกันแน่แยกแยะไม่ออกอันไหนเกมอันไหนเรื่องจริงอันนี้เขาเรียกว่าการ นอกใจเชิงอารมณ์นะ emotional affair คือคุณนอกใจเราแล้วอ่ะ คืออารมณ์ตรงนั้นน่ะมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นแบบสิทธิพิเศษของคนที่เป็นแฟน ไอ้เรื่องตรงนี้มันมีวิธีแก้นะ คือ เราทำให้ตัวเองแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบ คือมีชีวิตเป็นของตัวเองมีสีสันเป็นของตัวเองอะเราก็อย่าไปแคร์เขามาก นะครับคือคนเราถ้าเราไม่วิ่งตามเนี่ยบางทีมันกลับกันมันเป็นฝ่ายวิ่งตามเราแต่ไม่ได้แปลว่าวิ่งหนีนะบอกโอ้ยพี่เข้มบอกไม่ให้วิ่งตาม ฉันวิ่งหนีนะฉันบล็อกมันไป3 เดือนเลยไม่ต้องมาคุยกันเลยนะ อันนี้คือ ไม่ใช่แล้วนะอันนี้คนละเรื่องกันแล้วอันนี้คือแปลว่าเราหนีเขาแล้วนะ แต่เพียงแต่ว่าเรา โชว์สีสันอยากให้เราโชว์สีสันที่แท้จริง ไม่ได้วิ่งหนีไม่ได้วิ่งตาม แต่ให้โชว์ความเป็นเราออกมาคุณมีอะไรอ่ะเนี่ยตรงนี้คือไลฟ์สไตล์ ของเราดึงดูดเรามี passion กับไลฟ์สไตล์ของเรากับงานอดิเรกของเราเราทำมันแล้วทำมันได้ดีอ่ะ อันเนี้ยดึงดูดคนได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันจะไปแบบไปดึงดูด กับอะไรใครใน FiveM แล้วเรายื้อมันไม่ได้แล้วจริงๆจริงๆก็ไม่ได้แนะนำให้ยื้อด้วยนะ แล้วเราแบบดึงดูดไม่ได้จริงๆแปลว่า ไลฟ์สไตล์เราอาจจะไม่เสมอเหมือนกันอีกต่อไปแล้วแปลว่าศีลของเราอาจจะไม่เสมอเหมือนกันอีกต่อไปแล้วนะครับ อันนี้ก็พิจารณาว่าจะไปต่อได้ไหมนะหรือว่าจะไปแบบช้ำๆ ในขณะเดียวกันบางคนก็หึงหวงเกินเหตุ อันนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันอันนี้ไม่ได้จัดการที่เขาแล้วอันนี้ต้องจัดการที่ตัวเราแล้ว เพราะบางคนเนี่ยเป็น anxious attachment style แต่พี่เข้มก็เคยแบบเจอแบบหลายคนเอาไม่พูดถึงคนอื่นแล้วกันพูดถึงตัวเองแล้วกันเคยเป็นนะครับ คือเราก็รู้สึกว่าคนที่แบบ เขาไม่ได้ commit กับเราสักทีเขามีตัวจริงของเขาอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็กังวลนะครับ เราก็อยากรีบ commit เพราะวันนั้นเรารักตัวเองไม่เป็นนะครับ ก็รีบอยาก commit กับเขาอย่างเงี้ยอยากร่วมหัวร่วมหางให้ได้อย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเขาก็ยิ่งหนีไป ซึ่งมันก็เข้าใจได้เพราะเราเองก็เป็นพวก anxious ไงเราไปตามเขาอย่างนั้นนะเขา ก็ต้องกังวลนะเขาก็ต้องหนีโดยเฉพาะถ้าเราไปตามพวก avoid ก็จบเหตุเลยเพราะคนพวกนี้จะอึดอัดเวลาที่เรา อยากได้ความสัมพันธ์มากเกินไป ข้อต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการจัดการเวลากับโลกดิจิทัลนะครับ คือบางครั้งการติดจอมากไปทำให้ความสัมพันธ์ห่างเหินไม่รู้ตัวเหมือนข้อแรกเนาะ เราอาจจะแก้ปัญหานี้โดยการที่ปลอด เขตปลอดโทรศัพท์เวลาปลอดโทรศัพท์อะไรเงี้ยอาจจะช่วยได้ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ถ้าปัญหาเหล่านี้มันเกิดที่เราเราแก้ได้แต่ถ้าปัญหามันเกิดที่อีกฝั่งหนึ่ง การแก้อาจจะยากแต่พี่เข้มอยากให้ทุกคนเริ่มแก้ที่ตัวเองนะครับคือเริ่มมีชีวิตเป็นของตัวเองเริ่มมีเพื่อนเป็นของตัวเองไม่ต้องตามติดแจแฟนตลอดเวลาแต่ก็ไม่ได้ให้ถีบส่งนะ อันเนี้ยต้องย้ำนะครับเพราะหลายคนแบบอ๋อพี่เข้มไม่ให้ติดแฟนใช่ไหม ฉันวิ่งหนีมันเลยฉันไม่คุยกับมันเลยฉันบล็อกมันไปเลย3 เดือนฉัน no contact เลยอะไรเงี้ยพี่เข้มปวดหัวมากเลย พี่เข้มเคยทำคลิปเรื่อง no contact ไปเมื่อนานมากแล้ว นะมันนานมากแล้วจริงๆที่คน ไม่ใช่คนไลฟ์โค้ชด้วยเข้าใจผิด คือเราอยากให้แฟนเก่ากลับมาแต่ดันไปใช้กฎ no contact แต่แฟนเก่าเรามันไม่เอาเราไงแล้วเราไป no contact ใส่มันมันก็ยิ่งไปนะครับ ดังนั้นพี่เข้มแนะนำให้คุณดึงดูดแล้วจะดึงดูดด้วยอะไร show them your true color นะครับ คุณมีรอยยิ้มคุณมีงานอดิเรกงานอดิเรกอะไรก็ได้เนี่ย สมมุติว่าคุณชอบทำชิ้นงานเรซิน อันนี้เป็นชิ้นงานเรซินของพี่เข้มนะ ก็ทำเล่นๆขำๆก็ได้นะครับจริงๆมันมีสวยกว่านี้นะ เดี๋ยวว่างๆจะเอามาโชว์ อันนี้เป็นอันที่แบบหัดทำแล้วก็เลยเหมือนแบบ เหมือนขนมเยลลี่อะไรอย่างนี้ไปนะครับ มีอะไรกันเล่นเกมก็ได้นะ ชวนเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันมีเรื่องให้คุยกัน แล้วเราก็กระตุ้นเอา passion เอาอีโก้ของอีกฝ่ายนึงออกมาเอาความรู้สึก proud ในตัวเองออกมา แล้วเขาก็ติดเรานะครับและบางคนเนี่ยมีsexual fantasy ที่ไปด้วยกันได้มันก็ยิ่งติดไปกันใหญ่เลยนะ เนี่ยเป็นวิธีแก้แบบคร่าวๆนะครับแต่แน่นอนนะว่า โลกเรามันไม่มีอะไรแน่นอนมนุษย์บางคนเนี่ยต่อให้เราทำ 100% ขนาดไหน มันก็ยังเจ้าชู้อยู่อะไรอย่างนี้คนประเภทนี้ก็มีนะครับก็คือพวกเจ้าชู้แท้พวกนี้บางทีมันอยู่ ในพันธุกรรมอ่ะ มันมีงานวิจัยอันนี้พี่เข้มก็อ้างอิงจริงๆเราพูดบ่อยมากเรื่องนี้นะครับมีงานวิจัยนะว่าคนที่มียีน dopamine receptor D4 อยู่ในโครโมโซมคู่ที่11จะมีแนวโน้มที่ เจ้าชู้อ่ะ ได้ง่ายกว่า นะครับ ได้ง่ายกว่านะครับมันมีงานวิจัยกล่าวขึ้นมา แต่ว่า อันนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงเพราะบางคนบอกว่า ความเจ้าชู้เนี่ยเกิดจากการเลี้ยงดู ก็ได้แต่จริงๆก็ไม่ต้องเถียงหรอกมันก็ทั้งหมดแหละไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูกรรมพันธุ์ หรือแม้กระทั่งเจ้าตัวเองอาจจะ ชินกับการหาความสุขโดยการเปลี่ยนคู่นอนอย่างเงี้ย คนพวกนี้แก้ไม่ได้นะ ดังนั้นเลือกคน ก็เลือกที่มีคุณภาพนะสำหรับคนที่ยังไม่เลือกสำหรับคนที่เลือกแล้วก็ปวดหัวหน่อย <laughs> อาจจะต้องมีการมาปรึกษากันหลังไมค์เพิ่มเติมพี่เข้มก็รับปรึกษานะครับ ตามช่องทางที่พี่เข้มได้ทิ้งเอาไว้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับไม่ว่าเทคโนโลยีของเราจะง่ายขึ้นแค่ไหนการรักษาความสัมพันธ์จะต้องอาศัย หัวใจ จะต้องมีความเข้าอกเข้าใจกันต้องมีความรัก นะแล้วก็มีการดูแลซึ่งกันและกัน ความเข้าใจที่ไลฟ์สไตล์เนี่ยมันจะเชื่อมง่ายนะครับ เทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการเชื่อมโยงกัน โอเคสำหรับคนที่แบบยังมีความรักระยะทางไกล มันก็ทำให้ใจเราแน่นแฟ้นง่ายขึ้นแต่ว่าบางคนที่แบบอาจจะติดมากเกินไปจนละเลยการใส่ใจกันเนี่ยอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะอย่าลืมว่า เราใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างความสัมพันธ์ไม่ใช่ห่างเหิน ใครมีคำถามหรือว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับการรักษาความสัมพันธ์ในโลกยุคดิจิทัล <laughs> ของเราเนี่ย คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับพี่เข้มก็ยินดีนะครับถ้าชอบคลิปนี้ เพื่อนๆสามารถที่จะดูคลิปอื่นๆของเราก่อนที่จะตัดสินใจ Subscribe ก็ได้นะครับใครกด sub แล้วขอบคุณมากใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ติดตามเรานะครับ อู่ซ่อมความรักของเรา นะก็ยินดีที่จะ ซ่อมความรักแล้วก็ให้แนวทางในเรื่องของ ความรักช anel นี้จะออกแนวแบบไลฟ์โค้ชนะ คือจบด้านจิตวิทยาแต่ว่ามาเป็นไลฟ์โค้ชซะอย่างนั้นนะครับ มันคนละอันกันนะ วิชา counseling ก็เป็น counseling นะ life coach ก็เป็น life coach มันคนละอันกัน แต่ไม่เป็นไรหรอกมันโค้ชได้พี่เข้มเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับใครหลายๆคน นะโอเคเจอกันนะครับ พี่เข้มอยากแก้หลอดไฟมาก มันหน้ามืดอ่ะ <laughs> โอเคเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของช่องนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยนะครับ